สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Cute Club คลับที่ทุกคนดูดีได้ในสไตล์คุณเองครับ คุณไม่จำเป็นว่าจะต้องหล่อต้องสวยจะเลิศเลออะไรมากมายนะฮะเพียงแค่คุณมีความมั่นใจในตัวเอง มี character ที่โดดเด่นนะครับแล้วก็มีความสามารถในตัวคุณเองที่สามารถที่จะนำมาโชว์ในรายการได้เพียงเท่านั้นเองครับง่ายๆ คุณก็จะได้ออกรายการ Cute Club กับเรานะครับส่งโปรไฟล์รูปถ่ายพร้อมประวัติย่อๆเข้ามาครับ ไม่แน่นะครับ เพราะว่าทุกคะแนนที่กดไลค์ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยเขาชอบคุณ แล้วเขาช่วยกันกดคะแนนไลค์เนี่ยคุณจะได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของนิติพลครับในช่อง NitiponChannel นั่นเอง และแน่นอนครับวันนี้สองสาวนะครับมีน้องบุ๋มกับน้องฟ้าครับซึ่งผมและก็ทีมงานนะครับรวมทั้งนิติพลนั้นเนี่ยเป็นคนเลือกให้มาออกในรายการเรียกได้ว่าแบบเชิญเข้ามาเลยดีกว่านะครับ สองคนนี้ในวันนี้ครับจะมีความน่าสนใจยังไง พบกับทั้งสองคนได้เลยคนแรกก่อนแล้วฮะขอพบกับน้องบุ๋มนะครับ N35 ครับผมขอเสียงปรบมือหน่อยครับ มีกองเชียร์มาด้วยนะฮะในสตูดิโอเราครับสวัสดีครับน้องบุ๋มครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเชิญนั่งค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แหมใส่หมวกน่ารักมาเลยนะคะนะฮะ
แน่นอนค่ะ
ทำไมต้องใส่หมวกด้วยคะ
มันเป็นแนวพี่อันนี้เขา
นี่
ฮิตกันฮิตกัน
กำลังฮิตเลยนะครับ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ คือดิฉันก็ได้มีโอกาสชมรายการนี้ในทางทีวีและได้ติดตามใน Facebook นะคะ ดิฉันก็มีความสนใจในด้านการแสดงความสามารถ เพราะว่าปัจจุบันนะคะ เด็กไทยก็มีความสามารถเยอะ ก็อยากให้มาแสดงออกทางสื่อค่ะ ค่ะ ในเรื่องของการเตรียมตัวนะคะก็ 100%ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะผมก็นำความสามารถอันหนึ่งมาคือรำไทยค่ะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเชียร์ให้กำลังใจผมในเด้อค่ะ
เห็นน้องบุ๋มบอกว่าเป็นคน ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
ใช่เป็นคนภูทรพี่หน้าตาหนูจะบ่งบอกมากเลยรู้กันไหมคะใช่ว่าภูทร
หน้าตาบอกภูทรคืออีสานถูกไหมฮะ
อีสานค่ะอีสาน
อยู่จังหวัดไหนคะ
นครพนมค่ะ
ทำไมต้องนึกด้วย
ต้องนึกเพราะว่าหน้าตาหนู บางคนถามว่าเอ๊ะเป็นคนกรุงเทพหรือเปล่าคนเหนือหรือเปล่านครพนม
ครับผม เห็นบอกว่าคนอีสานนี่คือจะมีลักษณะโดดเด่นในเรื่องของเช่นหน้าตาจะเป็นลักษณะยังไงอะที่ผมบอกพี่อ่ะ
หน้าตาเหรอคะ อีสานในส่วนมากจะหน้าตาน่ารักผิวขาว
พี่ไปอีสานนี่เห็นน่ารักเยอะแยะ
พี่ดูหนูก็ดูน่าจะรู้นะว่าน่ารักไง
ใช่ไหม อันนี้โอ้โหขาวมากเลยนะฮะขาวเป็นหยวกกล้วยเลยทีเดียว <laughs> นะคิดว่าตัวเองมีความน่ารักความสดใสตรงไหนฮะ
<laughs> เอ้ยอวยกัน ในส่วนของบุ๋มนะคะบุ๋มเป็นคนที่ร่าเริงน่ารักเวลาที่บุ๋มยิ้มนี่นะคะอันนี้ไม่ได้คิดไปเองนะมีคนเขาบอกว่าทำให้โลกสดใสอย่างเงี้ย
ผม ไหนลองถอดหมวกให้พี่เอ็มดูหน่อยได้ไหมคะให้ดูแบบ ความสวยเนี่ยมันชัดขึ้นเพราะตรงนี้เหมือนแสงมันจะบังนิดหนึ่งฮะ
เอาเลยเหรอ อะไรนะ
นี่ได้นะครับ ความน่ารักของเราคิดว่าอยู่ตรงไหน
บุ๋มคิดว่าบุ๋มเป็นคนที่ยิ้มมีเสน่ห์เงี้ยค่ะประมาณเนี้ย
ครับ มีเป็นคนมั่นใจตัวเองมากไหม
ถามว่ามั่นใจไหมมั่นใจไหม
พี่ดูจาก character เราเนี่ย
อืม
ถือว่าเราเป็นคนมีความมั่นใจนะเข้ามายิ้มแย้มพูดจาฉะฉาน
ก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะ มั่นใจ
มั่นใจนะครับเพราะว่าทุกคะแนนในวันนี้เนี่ยอยู่ที่เราเลยนะตอนนี้เนี่ยเริ่มสัมภาษณ์เริ่มพูดคุยแล้วคุณผู้ชมเขาจะเป็นคนที่ช่วยกันไลค์ช่วยให้คะแนนกับเราไม่รู้ว่าเราจะได้มาร่วมงานกับทาง
มั่นใจ อืม
NitiponChannel หรือเปล่า นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยได้มาพูดคุยกันรวมทั้งความสามารถของน้องบุ๋มเองด้วยที่เตรียมมาเห็นบอกว่าจะเป็นการรำใช่ไหมเป็นการแสดงเดี๋ยวก่อนที่จะรำเนี่ยพี่แอมก็จะมีเป็น
ไทยใช่ค่ะ
gift voucher นะครับจากนิติพลมอบให้กับน้องบุ๋มก่อนละกันเอาไปบำรุงผิวพรรณให้ดูสวยสดใส
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ นะฮะตอนนี้กำลังเรียนอยู่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะเรียนอยู่ค่ะ
เรียนที่ไหนครับ
เรียนที่มหาวิทยาลัยปทุมธานีค่ะ
เรียนคณะอะไรครับ
คณะนิเทศศาสตร์สื่อสารมวลชนค่ะ
แล้วกิจกรรมในมหาวิทยาลัยเราทำอะไรบ้างครับ
ก็จะมีแสดงละครเวทีมั่ง
ครับ
ก็จะมีเป็นพิธีกรเป็นอะไรรับจ็อบเล็กๆในมหาลัยค่ะมีมั่ง
อ๋อก็แสดงว่าเป็นเด็กกิจกรรมเหมือนกันนะ
ก็มีนิดหน่อยค่ะ
ละครเวทีที่เราเล่นตอนนั้นเล่นเป็นบทยังไงอ่ะ
เป็นบทเหมือนเป็นบทแม่บ้านเป็นบทคนใช้ธรรมดานี่แหละค่ะไม่ใช่บทเด่นมากมายค่ะ
อ๋อ แต่ว่าก็เคยเล่นกับเขาด้วยละครเวทีลองเล่นให้พี่แอมดูหน่อยบทที่เราเล่นอ่ะแสดงให้ดูหน่อย
เคยเล่นค่ะเคยเล่น
ยืนก็ได้ยืนได้เลยอ่ะ
ไม่ได้กิน
นะนิดนึงนิดนึงเอาเต็มที่เลยครับเพราะว่าเชื่อว่าน้องบุ๋มทำได้
เราเล่นบทอะไร
5 4 3 2กล้องนี้ครับ
จันเอ้ยไม่เอาไม่
เอาใหม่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 
หนูนึกใหม่หนูนึกใหม่โอ้โห
จำบทไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละค่ะนานละ
อ่ะไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่ที่ผมเชิญมาเนี่ยไม่อยากให้คุณผู้ชมผิดหวังนะครับเพราะว่าไหนๆเขาก็มาออกรายการคิ้วคลับทั้งทีเนี่ยไม่ใช่แค่ความมั่นใจความมีเสน่ห์ของเขาแต่ว่าต้องมีความสามารถด้วยนั่นก็คือการรำ
อืม ใช
อ่ยู่ทางอีสานต้องรำเป็นแนวภูทร
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะที่แอมเรียกถูกไหม
ถูกค่ะถูก
เป็นการรำอะไรยังไงเกริ่นให้พี่ฟังหน่อยฮะ
เป็นการรำภูทรเป็นการรำแมลงภู่ตอมดอกค่ะจะเป็นทางภาคอีสาน
ครับ เขารำกันตอนไหนอ่ะการไม่รู้ว่าเป็นการแสดงของเขา
จะเป็นการรำบูชาช่วงงานพระธาตุพนมค่ะจะรำทุกปีค่ะ
โอ้ นะครับไหนลองตัวอย่างได้ไหมเพราะว่าเตรียมเพลงมาแล้วด้วย
ค่ะ
อ่ะเพื่อนๆตบมือให้น้องบุ๋มหน่อยฮะเป็นกำลังใจให้ใช้พื้นที่เวทีได้เต็มที่เลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
นี่นะฮะเป็นการแสดงจากน้องบุ๋มนั่นเองจังหวัดนครพนม เป็นสาวอีสานนะฮะที่มีความกล้าแสดงออกและมาร่วมรายการคิวคลับกับเราในวันนี้โอ้โหดูลีลาของเธอซะก่อนนะฮะ สวยบาดใจ ชายหนุ่มหลายๆคนเลย โอ้โห นี่ฮะ หน้าตา โอเคแต่ลีลา 100% น้ำหมูรำไปด้วยพูดไปด้วยได้ไหม
ได้ได้
สัมภาษณ์ไปด้วยอยู่จังหวัดนครพนมมีอะไรเที่ยวบ้างคะ
อ๋อมีทุกอย่างเลยค่ะ
เป็นอีสานไปด้วยมีอะไรคะ
พระธาตุพนมมันจะเป็นล้ำสุปีด้วยค่ะ
มีวัดอะไรบ้างอยากไปไหว้พระ
อ๋อวัดที่ดังๆจะเป็นวัดพระธาตุพนมนะคะ
ครับผม
จะมีงานนมัสการพระธาตุพนมทุกปีค่ะ
อ๋อ มีของกินอะไรบ้างที่อร่อยอร่อยอ่ะ
ของจีนนะคะจะเป็นพวก
ครับผม
หมูยอพวกอาหารเวียดนามจะขึ้นชื่อมากเลยนะคะจังหวัดนครพนม
อ๋อ ครับ นี่แล้วรำอย่างเงี้ยใครเป็นคนสอนเราอะครับ
ก็คือว่าคือมีพื้นฐานมาจากการเรียนมัธยมนะคะ
ครับ นี่โอ้โหรำแล้วดูน่ารักขึ้นเยอะเลยนะ โอเคครับ
อ่า
นี่ แบบดูดีขึ้นมาเลยอ่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
จริงดูสวยขึ้นมาเลย
ค่ะ
นะ อันนี้เมื่อกี้เพลงที่เปิดเป็นเพลงอะไรคะน้องบุ๋มบอกคุณผู้ชมหน่อย
เป็นเพลงแมลงภู่ตอมดอกค่ะเป็นเพลงทางภาคอีสานของคนภูทรนะคะจะรู้จักกันจะนิยมกันนะคะ
อ๋อ ครับตื่นเต้นไหม <laughs> หายใจลึกๆสุดอากาศหายใจด้วย
<laughs>
พร้อมที่จะเข้าสู่คำถามไหมครับ
ค่ะพร้อมค่ะ
คำถามในช่วงแรกเนี่ยชุดแรกจะมี8ข้อแต่ให้เลือก1 ข้อถ้าโชคดี
อืม ค่ะ
ได้ข้อที่เราแบบอยากจะได้นี่ก็ตอบได้ง่ายแหละแต่ถ้าไม่มั่นใจเนี่ยได้มานี่พี่ไม่รู้นะเอาใจช่วยน้องบุ๋มด้วยแล้วกันนะครับ N35 ครับเชิญเลือกเลยครับ อยู่ในนี้อ่ะ ช่วยเปิด ได้เป็นเบอร์3นะครับผมโอ้โห อันนี้เป็นคำถามแบบง่ายๆนะครับให้ตอบตามความรู้สึกเกี่ยวกับสเปคผู้ชายมีแฟนยังคะ
ค่ะ ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
เหรอแล้วมีหนุ่มๆที่ชอบนี่ชอบแนวไหนประมาณไหนสเปคของเราเลย
ประมาณไหนอะคะ
เออฮะ
ก็ชอบคนสูงนะคะ
สูง
ใช่ค่ะสเปคคือไม่มีอะไรมากมายไม่ได้ตั้งสเปคไว้มากมายนะคะ
หน้าตาต้องแบบไหนผิวขาวไหมหรือว่าอะไรยังไงไหม
คือไม่ได้ตั้งไว้ชอบปกติชอบคนผิวเข้มหน่อยอะค่ะ
อ๋อแต่ตัวสูงนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้โอเคอ่ะมาดูสเปคของเขานะฮะเพราะว่าเรามีให้เลือกอยู่3ข้อเราตั้งขึ้นมา
ค่ะ
เป็นชาย3คนนะฮะคนที่1ครับก็บอกว่าหน้าตาดี หล่อเลย โอ้โหแต่บ้านจนมาก
อืม
เข้ามาจีบเราอ่ะเขาแรกหล่อ
อ๋อ คนแรกเหรอ
แต่จน นะครับคนที่สองครับ เก่งฉลาดมีความสามารถแต่หน้าตานี่จัดว่าแย่มาก
อืม
แย่นี่คือแบบไม่รู้ขนาดไหนแต่
แย่มาก
เริ่มแย่แล้วกันนะเก่งแต่ว่าเขาเก่งเขาฉลาดครับแล้วคนที่สามนิสัยดีครับ
อืม
อันนี้นิสัยดีมีคุณธรรมแต่ศัลยกรรมแล้วตั้งแต่หัวจดปลายเท้า
บุ๋มขอเลือกคนที่สามแล้วกันค่ะ
เพราะอะไรคะ
ศัลยกรรมแล้วดูดีแล้วหล่อบุ๋มยอมค่ะ
อ๋ออ้าว
ยอม ยอม
แล้วนิสัยดีมีคุณธรรมจะช่วย
ใช่ค่ะนิสัยดีมีคุณธรรมก็จะได้ไปกันได้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยขอเลือกข้อสามแล้วกันศัลยกรรมแล้วหล่อก็ยอม
ก็คือถึงแม้ว่าเขาจะเคยเป็นยังไงมาก็แล้วแต่แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาทำออกมาแล้วเขาโอเคเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ดูดีถือว่าผ่าน
ค่ะ
และนิสัยดีด้วยมีคุณธรรมด้วย
ใช่อันนี้มาพร้อมเลย
อ่ะแล้วคนหล่อเลยอ่ะเขาไม่ต้องศัลยกรรมเลยแล้วมาจีบเราอ่ะแต่จนอ่ะ
ไม่เลือกดีกว่า
อ่า
<laughs> ขอเลือกคนที่ดูดี ที่ศัลยกรรมแต่ไม่เป็นไรค่ะรับได้
อืม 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 รับได้นะฮะ
ยอมรับได้ค่ะทุกวันนี้ศัลยกรรมก็เยอะแยะใช่ไหมคะรับได้
ได้ ใช่เพื่อนๆที่มหาลัยมีศัลยกรรมกันบ้างป่ะ
ก็มีนะคะ
ส่วนใหญ่ทำอะไรกันอ่ะ
ส่วนใหญ่ทำจมูก
อืม
ใช่ค่ะทำจมูก
อืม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 
เกือบทุกคนนะคะ
ผู้หญิงกันเหรอ
ใช่ค่ะ
ผู้ชายด้วยป่ะ
ผู้ชายก็ถ้าชายแท้ๆก็จะไม่
แต่ยังไม่กล้าทำแต่ผู้หญิงนี่เกือบ
จะไม่ทำ
เกิน 50% ไหมครับ
ใช่ค่ะทำแล้วสวยยอม
ยอมใช่ไหมฮะอ่ะได้นะฮะนี่เป็นความคิดหรือว่าเป็นมุมมองของน้องบุ๋มนะฮะแต่ว่ายังมีอีก3ข้อเป็นคำถามบังคับนะครับ
ใช่ อืม
ในชุดที่2ครับ3ข้อนี้นะครับ ทุกคนจะต้องตอบ
ค่ะ
พร้อมนะครับข้อที่1ครับถามน้องบุ๋มว่า ถ้าน้องบุ๋มได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทางนิติพลเนี่ยน้องบุ๋มจะทำอะไรให้นิติพล ให้ดีขึ้นนะฮะให้กลายเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย เป็นโปรเจกต์เป็นงานเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ในความรู้สึกและส่วนตัวของบุ๋มนะคะบุ๋มอยากเป็นพรีเซนเตอร์ของนิติพลค่ะคือเป็นการประชาสัมพันธ์นิติพลให้ทุกคนรู้จักอะค่ะ
ครับ คือตอนนี้ถ้าหากว่านิติพลตอบว่านิติพลเขามีพรีเซนเตอร์เยอะแยะแล้วล่ะแล้วเราจะไปทำยังไงต่อ ถ้าเราเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในนิติพลแล้วเราจะต้องทำให้นิติพลมีคนรู้จักมากกว่านี้ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ก็เป็นประชาสัมพันธ์นะคะก็ไปเหมือนกับว่า เดินสายทั่วไปทั่วประเทศไทยอย่างเงี้ย
เดินสายยังไงคะ
เดินสายออกบูธออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะเป็นประชาสัมพันธ์บุ๋มสนใจในจุดนี้ค่ะ
แล้วบูธที่เราจะไปเราจะมีภาพไหมลองพูดให้พี่แอมเห็นภาพแล้วก็คุณผู้ชมเห็นภาพหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าเวลาเราไปออกบูธเราต้องทำอะไรบ้างกับกิจกรรมนั้น
ก็จัดบูธเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะคะว่ามาตั้งบูธแล้วลด20-30%อะไรประมาณนี้ค่ะ
ๆครับ
คือจะมีคนสนใจเยอะพวกของเซลล์ของรถอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออือฮึ แล้วไปจัดที่ไหนบ้างครับ
ก็ไปทั่วประเทศไทยเลยค่ะไปทุกที่ที่มีนิติพล
ถ้าตามต่างจังหวัดแล้วถ้าอย่างจังหวัดนครพนมอ่ะเราจะไปตั้งบูธที่ไหนคนถึงจะมาดูมากที่สุดอ่ะ
ก็ นครพนมนะคะก็จะมีนิติพลที่อยู่จุดกลางใจเมืองเลยนะคะก็ตั้งใช่ค่ะก็จะตั้งตรงนั้นเลยอะค่ะ
คือเขามีอยู่แล้วใช่ไหม มีอะไรจะเสริมอีกไหม นะฮะอ่ะนี่คือข้อที่หนึ่งนะครับลองฟัง ลองดูการตอบคำถามดูก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าคะแนนต่างๆเนี่ยรวมทั้งผมเองด้วยผมจะเป็นคนให้คะแนนเขาในรายการแต่ว่าคะแนนจริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่ที่คุณผู้ชม นะฮะตอนนี้เนี่ยน้องบุ๋มสามารถที่จะขายไอเดียหรือว่าความเป็นตัวเอง ใส่ลงไปในนี้ได้เต็มที่ไหนๆก็มีโอกาสได้มาออกรายการแล้วนะครับเพียงจะช่วยพยายาม เอาใจช่วยก็แล้วกันนะครับพยายามที่จะถามให้มันตรงประเด็นมากที่สุดน้องบุ๋มพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
อยากจะเสริมอะไรในข้อที่หนึ่งเมื่อกี้ไหมฮะ
ข้อที่หนึ่งนะคะเสริม
ใช่เมื่อกี้ที่พี่เอ็มถามไป
คือว่าเสริมในจุดไหนนะคะพี่แอม
ที่การประชาสัมพันธ์ออกบูธอย่างเช่นเมื่อกี้เราบอกว่าไปที่นครพนมแล้วเราจะจัดเป็นอีเวนต์
ใช่ค่ะก็ตั้งโปรโมชั่นนะคะเป็นอีเวนต์นะคะตั้งโปรโมชั่นอย่างลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นโปรโมชั่นหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
เพราะว่าเข้าคอร์สแล้วลด50 30%อะไรก็อย่างเงี้ย
อืม
เหมือนกับทำหน้าแล้วลดอะไร
อืมอืมอืมโอเคอะในข้อที่สองครับถามว่า ใบหน้าของเราเนี่ย คือโดยรวมแล้วทุกอย่างเนี่ยมีความสดใสมีความสวยมีความคิ้วอยู่แล้วนะฮะเราชอบอวัยวะส่วนไหนมากที่สุดอืม
ในตัวบุ๋มนะคะบุ๋ม
ใช่
ชอบก็คือปากและรอยยิ้มของบุ๋มค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าทุกผู้หญิงทุกคนนะคะเวลายิ้มแล้วจะมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองค่ะ
อืม เอาแค่นี้เลย
<laughs> นี่สั้นๆ
<laughs> แหมหนูตอบน้อยมาก เอาแค่นี้โอเคมีความมีนั่นนะฮะข้อที่สามครับในฐานะที่เราเป็นเยาวชนคนหนึ่งนะครับณตอนนี้เนี่ยลองนึกดูดีๆนะฮะเราอยากจะบอกอะไรให้กับสังคมไทยหรือว่าให้กับคนไทยได้รับรู้ในตอนนี้
<laughs> เรื่องคอร์รัปชันค่ะ
ครับไม่เกี่ยวกับพี่นะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องคอร์รัปชันเรื่องคอร์รัปชันนี้
<laughs>
มันต้องปลูกฝังตั้งแต่วัยเด็กอะค่ะ
ครับผม
เริ่มต้นที่ครอบครัวและการศึกษาคือเราสอนมานะคะว่าสอนลูกสอนหลานเราอย่างเงี้ยโตมาจะได้ไม่โกงกิน
เราจะไปสอนเด็กๆยังไงอ่ะ
ก็สอนเด็กๆเหมือนถ้าผมมีครอบครัวมีลูกเงี้ยก็
ครับผม
บอกเขาสอนเขาทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างเงี้ยเป็นเยี่ยงอย่างว่าแม่เรา ดี
อืม
แม่เราไม่ทำทุจริตอะไรเงี้ยลูกก็ได้ปลูกฝังอยู่ในจิตใจของเขาเนี่ยโตมา
ไหนๆก็ต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนเป็นตัวอย่างที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้กับลูกๆได้เห็นถ้าเรายังสูบบุหรี่อยู่เราจะไปบอกให้ลูกเลิกสูบบุหรี่มันก็ไม่ได้
ใช่
เวลายังเหลืออยู่นะครับน้องบุ๋มเอาเป็นว่า ให้เชิญชวนกันแล้วกันจังหวัดนครพนมมีอะไรที่น่าสนใจแหล่งท่องเที่ยวอาหารการกินวัฒนธรรมอะไรบ้าง
เชิญชวน
ครับผม
ค่ะค่ะบุ๋มนะคะก็เป็นคนนครพนมโดยกำเนิดนะคะก็อยาก
อืม
บอกว่านครพนมก็เป็นจังหวัดเล็กๆจังหวัดหนึ่งที่ไม่มีอะไรมากมายจะขึ้นชื่อก็คือเรื่องของพระธาตุพนมเรื่องของวัด
ครับ
พระธาตุพนมนี้นะคะจะมีงานนมัสการทุกปีค่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
พูดได้ว่า ประจำภาคอีสานเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับผม
จะคนเยอะมากศักดิ์สิทธิ์และน่าแบบเสื่อมใสมากค่ะ
นะฮะเมื่อกี้นักท่องเที่ยวแทบจะวนรถออกเลยทีเดียวนะ วนไปวนมานิดหนึ่งนะแล้วก็มี เป็นแม่น้ำโขงป่ะฮะตรงนั้นสวยนะบรรยากาศดีฮะมองไปฝั่งนู้นเนี่ยเป็นลาวใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่น้ำโขง ใช่ค่ะเป็นลาว
น้องบุ๋มคือข้ามจากลาวมาไทยใช่ไหมคะ
ไทยอืมอืม
<laughs> เอาเป็นว่านะฮะใครที่ ชอบน้องบุ๋มยังไงก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยก็แล้วกันนะครับ N35 ขอคะแนนไลค์หน่อยครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะเชียร์บุ๋มไปด้วยค่ะ M35 ค่ะ
นี่วันนี้เธอทำได้เต็มที่และดีที่สุดแล้วนะครับคะแนนในห้องส่งครับพิธีกรจะมอบให้นะฮะเป็นคะแนนแบบว่าเด็กๆเด็กๆเด็กๆมากๆเลยคะแนนหล่นอยู่นี่นะฮะถือว่าทำไปได้โอเคอยู่นะฮะเอาไปนี่ฮะกลางๆนะครับ3คะแนนคะแนนที่ยังไม่ต้องไปซีเรียสนะซีเรียสในคะแนนของคุณผู้ชมที่จะช่วยกดไลค์มากกว่านะครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมาพบกับ N36 ครับน้องฟ้าคนนี้จะมีอะไรน่าสนใจติดตามได้ช่วงหน้าครับผม